ตอนนี้
ไปเล่นกับพี่ไหม
จะได้เอามา
ไปเล่นกับพี่
โซ่จะมาดึงทำไมเนี่ย
มันหนีอ่ะ
ไปแล้ว มาอันนี้นะ
ฮะ
ใจเย็นลูก
ไหม ไหม
รอท้องช้างหน่อยเร็วลูก
ลงลง
อ๋อ
รอท้องช้าง
ท้องช้างถ้ามันจี้ไม่โก้นะ
โซ่
ไอโซ่นี่ก็
Come on, come on, come on, yeah.
ไอโซ่โดนโบกนะ
มดกัด
ก็หมาก็บอกหมาไงสอน
มดกัด
สอนให้หมาเป็นเด็กดีเนาะ
โซ่ หวานไม่รู้หรอกว่าคนไปพูดทำไม
ยูริ
ต้องไปสอนมัน
ซันนี่ ซันนี่
อยู่นี้
นี่มัน
ซันนี่แล้วก็มาฟิน
มาฟิน
ลองเรียกซันนี่กับตัวนั้นดิ
มาฟิน สุนัขบ้า ซันนี่
Sunny
ซันนี่
Sunny
เห็นไหมเห็นไหม
Sunny
เดินแปลกๆอ่ะตัวเนี้ยเดินแปลกๆอ่ะ
why you handsome?
เดินแบบย่องอ่ะ
No, Sunny w eight not handsome.
Sunny, hey, why you handsome? Yeah, yeah, man.
Yuri
Show, show, show everybody.
Yuri Yuri
อันนี้มันมาฟิน
เน็ต
Yeah, you handsome.
รีนี่
มาฟิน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 
หมึกปากกาโซ่
อะไรอ่ะ
โอ้ยจะหายเจ้าเข้า โซ่
Play ball.
ตัวเล็กกิน hardcore มากเลยอะ อะไร
ไม่ใช่เมื่อกี้ผักหัวแล้วว่าเนตเลือดแล้วเนี่ยตาลายอ่ะ
ให้ดูดิ ให้ดู
หน้าตาลายเมื่อกี้บอก
Want to swim?
เฮ้ยเป็นไรไหมอ่ะ
Swim?
ไม่เป็นไร
ขอโทษไปงั้นแหละ
หาหรอก
อร่อยไหมลองชิมให้ดูหน่อย
เมงน่าจะหายใจขนาดนั้น
นี่มา
ทำไมน้องเหมือนตุ๊กตาเลย